ของการเปิดด่านหรือว่าข้อจำกัดเนี่ย สักคนละไม่เกิน5 นาทีนะครับ ก็ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมได้มีการประชุมเรื่องนี้เนี่ยมารอบนึงแล้วนะครับ เฉพาะส่วนราชการนะครับและก็คณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนนะครับ ได้พูดคุยกันมารอบแล้วเราเนี่ยภาคส่วนราชการเนี่ยมีความเห็นว่า นะครับมีความเหมาะสม ที่จะ เปิดด่านชายแดนณจุดอำเภอท่าแซะเนี่ยนะครับของประเทศไทยกับ เขตรอยต่อของประเทศเมียนมานะครับอันนี้คือส่วนราชการเนี่ยได้ตกผลึกกันแล้วนะครับเมื่อวันที่ 31 นะครับว่า มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็ เห็นชอบร่วมกันนะครับว่า ทุกหน่วยงานเนี่ย นะครับว่า น่าจะมีนะครับหรืออยากให้มี อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับแต่จะเป็นประเภทใดเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันถึง ความพร้อม นะครับนิดนึงนะครับ และวันนี้เนี่ย นะครับ นอกจากส่วนราชการที่เรารับฟังแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะรับฟังจาก ท้องที่ท้องถิ่น หมู่บ้าน ด้วย นะครับว่านอกจากภาคส่วนราชการมีความคิดเห็นอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไร นะครับวันนี้9หมู่บ้านเนี่ย นะครับมีตัวแทน น่าจะครบนะครับทั้ง9หมู่บ้านเป็นพื้นที่ตำบลทับก้อที่มีเขต รอยต่อติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย นะครับถามท่านนิดนึง ว่าฝั่งโน้นอ่ะเป็นจังหวัดอะไรครับ จังหวัดอะไรครับ เดี๋ยวจะเปิดได้ไหม เอาจังหวัดอะไรยกมือตอบเลย <laughs> รู้แต่ว่ารู้ประเทศใช่ไหม พ่อหลวงรู้ไหมครับ จังหวัด มะริด ท่านกำนันครับ จังหวัดเกาะสองเสียงลูกแตก ผมแล้วผมจังหวัดอะไรทีนี้ผมจังหวัดปกเปี้ยนไหม ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยว ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวท่านสามารถที่จะ ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลได้แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่นี่ หรือตามฝั่งโน้นนะครับจังหวัดอำเภออะไรเนี่ย เราก็ มาพูดถึงความเป็นไปได้ก่อนนะครับว่าโอกาส ความน่าจะเป็นความพร้อมหรือข้อจำกัดที่มันมีเนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ไหมนะครับหลังจากมีแนวความคิด นะครับในเรื่องของ หรือเรื่องของการเปิดแล้วเนี่ยหรือความพร้อมแล้วเนี่ยทางที่ท่านมีความเห็นร่วมกันแล้วว่าเห็นควรจะเปิดเนี่ย เรื่องหลังจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องของภาคส่วนราชการ นะครับที่เราจะต้อง ส่งเรื่องไปนะครับแล้วก็ มีความเห็นชอบมาเนี่ยนะครับหรือ ท่าน มีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยท่านก็สามารถที่จะศึกษาในแบบสรุปนี้ได้ นะครับแล้วก็ผมได้ทำแบบ รับฟังความคิดเห็นนะครับว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ นะครับ อย่างไร นะครับท่านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ นะครับ เดี๋ยว ช่วงแรกเนี่ยนะครับผม ก็จะพูดเกริ่นนำในประเด็น ขั้นต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ทางตำรวจทางตรวจคนเข้าเมืองนะครับทางอำเภอนะครับทางด่านศุลกากรนะครับทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทาง ผู้แทนของผู้กำกับ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 นะครับได้พูดสักนิดหนึ่ง นะครับเมื่อส่วนราชการพูดจบนะครับผมก็อาจจะมา สรุปอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็เปิดโอกาสนะครับให้ทุกท่านเนี่ยร่วมแสดงความคิดเห็นก็จะส่งมาให้พวกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเรามีเวลาทั้งวัน นะครับถ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้จะถามทุกคนผมก็นั่งตอบทุกคน นะครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขออนุญาตนะครับเรียน เชิญท่าน ผู้แทนของผู้กำกับการตำรวจภูธร จังหวัดชุมพรนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ
ปรบมือหน่อย
ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ ก็มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินที่ ของชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ในส่วนของตำรวจก็คือพูดง่ายๆว่ารักษา ความสงบเรียบร้อยต่อจากตชดและก็ กองรักษาดินแดน ของทหารนะครับที่อยู่ชายแดนนะครับ เพราะอำเภอจังหวัดชุมพรนี้ อำเภอท่าแซะของจังหวัดชุมพรครับ ก็ มันมี ของอัยการศึกนะครับที่ทหารรักษา ชายแดนนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือตชดนะครับ ในส่วนของ ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็คือจะดูแล รอบภายนอกนะครับ ก็
ผู้ใหญ่ดูเครื่องเสียงก่อน
หนึ่ง ครับ ได้ยินไหมครับ ครับ ก็ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรครับก็วันนี้ก็ได้มาสังเกตการณ์และก็มาร่วมประชุมนะครับ เพื่อเราจะได้นำไป วางแผนในการรักษาความสงบเรียบร้อย และก็ เพื่อเตรียมการนะครับ ถ้า ได้มีการเปิดด่านจริงๆนะครับ ในส่วนตัวและก็ข้าราชการก็คือจริงๆก็เป็น มีทั้งทางที่ดีและไม่ดีนะครับ เราก็ต้องมา ร่วมประชุม หรืออภิปรายว่า เราจะดำเนินการอย่างไรให้มันถูกต้องและก็ดีที่สุดนะครับ ก็ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ในประเด็น เรื่องที่เราต้องมาร่วม รับฟังความคิดเห็นกันก็สืบเนื่องมาจากที่เรื่องของการ จะเปิดด่าน พรมแดนตามที่ท่าน ป้องกันจังหวัดได้เกริ่นไปแล้วทีนี้เป็น ก็ต้องมาถามสอบถามพี่น้องประชาชน ว่ามีความเหมาะสมมีความจำเป็น หรือไม่อย่างไรนะครับขอให้ทุกคนได้ยินความคิดเห็นกันในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชุมพรนะครับรับผิดชอบในเรื่องของเกี่ยวความมั่นคง คือหน้าที่โดยตรงคือรับผิดชอบเรื่องการเข้ามา และออกนอกราชอาณาจักรของคนต่างด้าว ในส่วนอื่นก็เป็นหน้าที่ของ หน่วยราชการแต่ละส่วนไปนะครับ ก็ผมยินดีที่ได้เจอพี่น้องได้พูดคุยได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพราะบางท่านเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการเดินทางเข้าออก ผมไม่แน่ไม่มั่นใจว่าบางคนเนี่ย อาจจะ ไปมีอะไรอยู่ฝั่งโน้นบ้างก็ได้ ไปไปมามาไปมามาพูดเล่นเป็นอาจจะแอบ แต่ต่อไปถ้าว่ามันมีเปิดด่านจริงๆนะครับมันต้องมีมาตรการควบคุม การเข้าออกคนไทยออกไป ได้กี่วัน คนพม่าเข้ามาได้กี่วัน ก็จะมีมาตรการ แต่เป็นเรื่องของหน่วยเหนือ ต้องมาทำความตกลงกับ ประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้งคือฝั่งพม่านะครับ ที่ตามที่เคยเห็นมา ตามแดนด่านชายแดน ที่ผมเคยอยู่เช่นระนอง นะครับ
แตกไปแล้ว มีบ้าน ยวยลูกับบ้านเย็นตะ ยวยลูกับเย็นตะห่างกัน 23 กิโลเมตร หมู่บ้านยอยโลห่างจากเราประมาณ5กิโลเมตร ห่างจากปกเปีย62กิโลเมตร นะครับ ประชากรของเขามีไม่มาก หมู่บ้านเขามี30ครัวเรือนแต่ประชากรของเขามีประมาณ10กว่าคน อย่างมากแล้ว10กว่าคน หมู่บ้าน2หรือว่าเย็นตะประชากรของเขาก็ประมาณ10คนตอนนี้ นะครับก็มีผู้ใหญ่ก็มีกองกำลังของ มี ตามแนวชายแดนก็มีทหารเมียนมา ซึ่งขึ้นตรงกับจังหวัดเกาะสองเขามาอยู่ นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดด่านเนี่ยผมก็สนับสนุนความเจริญจะเข้ามาแต่เราต้องนึก ส่วน อะไรจะตามมาทีหลัง นะครับตำรวจตระเวนชายแดน ถือกฎหมายอยู่ก็เรียกว่า ทุกพรบนะครับเราใช้อำนาจทุกพรบ ไม่ว่าตรวจค้นไอ หลบหนีเข้าเมืองหลบหนีด่านศุลกากร แบบนี้เป็นต้น พืชผลทางการเกษตรก็มันเหมือนกันนะครับของเขาก็น้อย เรามาดูเราต้องคิดให้ดีนะครับ เอาไว้เลย ข้อมูลที่ผมบอกไปก็มีแค่นี้มีอะไรก็เดี๋ยวค่อยประชุมกันอีกทีหนึ่งในสมัยประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ กระทรวงทรัพย์นะครับ ก็ ดูประเทศไทยนะครับ ก็ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลงมาด้านล่างที่ต่อแนวชายแดน มาถึงจังหวัดระนองเนี่ยที่เป็นพื้นที่บอกกันนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะประกาศเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายาวจากด้านบนลงมาถึงด้านล่างเลยถึงจังหวัดระนองก็สุดท้ายก็ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากรมหลวงด้านทิศเหนือตอนด้านทิศเหนือด้านทิศใต้นะนั่นนะครับ แต่บริเวณที่จะประกาศด่านก็ เนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกากำหนดเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์ประมาณปี30กว่าๆนะครับ ด้าน ทิศเหนือนะครับ เมื่อประกาศเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ตามบริบทนะครับของพื้นที่นะครับ ก็ในการดำเนินการใดๆในพื้นที่ที่ ได้กำหนดเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไว้ก็เข้าใจว่าประชาชนก็ไปอยู่ครอบครองอะไรครับ แล้วมีถนนได้บางลำลองบางส่วน ตามบริบทกฎหมายของกระทรวงทรัพย์นี่ก็ ปัจจุบันนโยบายก็คือยังไม่อยากให้คือนี่ระดับนโยบายนะครับ เดี๋ยว ผมพูดจะคัดค้านนะครับที่มีระดับนโยบายคือก็ไม่อยากมีสิ่งก่อสร้างเข้าไป เพราะว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ก็อยากเป็นพื้นที่สัตว์ป่า แต่ทุกอย่าง เรื่องการอนุรักษ์เรื่องการชุมชนให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ แต่ก็ทุกอย่างมันเรื่องนโยบายนะครับ เรื่องการเปิดด่านนะครับ ใน หน่วยงานผมนะครับมันก็ต้องความคิดเห็นก็คือต้องไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะว่ามันไปเอาสิ่งก่อสร้างเข้าไปนะครับ แต่เรื่องการปฏิบัติเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องนโยบาย ผมภารกิจที่รับผิดชอบมา ก็ถ้าระดับนโยบายก็โอเคนะครับ ทางหน่วยงานผมก็ดำเนินการได้ แต่ระดับนโยบายต้องบอกว่าโอเคนะครับ
ประชาชนนะครับของตำบลรับรอดทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ก็ขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะ พวกเราคงจะจำได้นะสมัยรัฐบาลลุงตู่นะ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะ ก็ได้มีหนังสือนะว่า อำเภอไหนจังหวัดไหนบ้างที่ติดชายแดนนะครับ แล้วก็ให้แจ้ง นะ ทางรัฐบาลได้รับทราบว่ามีช่องทางธรรมชาติอยู่ ที่จังหวัดไหนบ้าง จังหวัดชุมพรผมได้ไปประชุมที่จังหวัดปัตตานีนะ ก็ได้ชี้ให้เขาได้รู้ว่าจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นประตูภาคใต้เนี่ย ติดกับพม่าเนี่ย มีช่องทางทั้งหมด4ช่องทางไม่ว่าช่องขมิ้วช่องหินเขียวช่องหินดาด แล้วก็ช่องหินหมูนะ หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาทำแผนของอบต.นี่แหละนะ เพื่อผลักดันให้การเปิดพรมแดนนะเปิดช่องทางที่เนิน491แห่งนี้นะครับ ถ้าท่านจำได้นะครับตอนนั้นเราได้ขอประมาณจากทางหลวงชนบทนะ เอามาทำถนนนะครับ เพื่อขึ้นไปยังชายแดนเราเห็นว่าถ้าจะเปิดพรมแดน ถนนก็ยังไม่เรียบร้อยไขว่คว้าก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาอยู่ไหม ก็ไม่มานะ ได้แต่พูดนะว่าจะเปิดนะ นี่คือจุดเริ่มต้น หลังจากที่เราได้เข้าไปในแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีนะของอบต.ได้แจ้งไปแล้ว ก็เลยกำหนดถนนเส้นนี้สร้างไปนะ ได้ฮอบทางหลวงมาพอทำไปทำมาไปติดอยู่ที่ คนจักรี ถนนคอนกรีต ต่อจากนี้ไปได้แค่เขตป่าสงวนนะ ที่ขออนุญาต หมดแค่นั้นแหละนั่นเป็นเขตรักษาพันธุ์ยกเลิก ถนนส่วนหนึ่งในเมื่อสร้างแล้วเอาไปไหนไม่ได้ก็ไปต่อออกบางท่า ตามหลักจะไปชายแดนเลยไปอีกทางหนึ่งนะนี่ความเป็นมาทั้งหมดนะครับ ผมเองก็ได้ ประชุมกันหลายครั้งได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูนะว่ามีความเหมาะสมไหมผมก็เข้าไปจังหวัดปอกเปี้ยนไปหมดละ ไปดูเส้นทาง ไปดูพื้นที่ของพม่าว่าเราถ้าจะเปิดมันต้องมีเหตุผลนะเปิดทำอะไร เปิดแล้วจะมีสินค้าอะไร จากพม่ามาขายเรา แล้วของเราจะเอาอะไรไปขายพม่า แล้วเส้นทางพม่านั้น มันมีแบบไหน สามารถค้าขายกันได้หรือไม่นี่คือความเป็นมานะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องนะวันนี้ก็ได้ฟังหัวหน้าส่วน หลายๆส่วนนะเห็นชอบกันทั้งหมดใช่ไหม เป็นเรื่องที่ดี ชาวบ้านถ้าไม่ต้องถามเราเขาเห็นชอบอยู่แล้วนะ ปัญหาแนวชายแดนเนี่ยถ้าเปิดแล้วมันก็จะเดิน เราเห็นช่องทางที่เปิดชายแดนทุกช่องทางอ่ะ เราไปดูที่จังหวัดตากก็แล้วกันนะ จังหวัดตากอำเภอแม่สอดกับตัวจังหวัดผมไปศึกษาดูงานมันคนละเรื่องกันเลยนะ ไปที่ศาลากลางเหมือนจะร้างเลยนะแต่ไปที่แม่สอดเหมือนจังหวัดนะใหญ่โตมโหฬารนะเพราะนั้นเราก็เห็นช่องทาง ครั้งหนึ่งผมได้ไปศึกษาที่จังหวัดระนองนะ ย้อนหลังให้ท่านได้ฟังนิดหนึ่ง จังหวัดระนองที่อำเภอกาบบุรีสมัยนั้นเขาจะสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าตอนนี้สร้างอย่างกำลังสร้างวะ นะ บางเอิญมันสร้างไม่ได้ ทหารทราบดีนะ สร้างไม่ได้ตอนนั้นผมกับผู้ว่าพีไปนั่งคุยกันเราก็เลยนึกว่า ถ้าระนองไม่เปิดของเรามันน่าจะสะดวก เพราะของเราไม่ต้องข้ามทะเลนะ มันจะเกิดมรสุมเราก็ค้าขายกันได้ไม่ติดหน้ามรสุมนะ ชาวบ้านจะเข้าวันนี้ก็ไม่ต้องรอเรือขับรถเข้าไปได้เลยถ้าเปิดพรมแดนนะ เป็นเรื่องที่ดีมากนะ ทีนี้เรามาย้อนคิดว่าการเปิดพรมแดนไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ที่เหตุผล เปิดเพื่ออะไร นะเปิดแล้วจะทำอะไรไม่จะเปิดตั้งไปเฉยๆมันเป็นรั้วของประเทศนะ ถ้าเปิดแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่คุ้ม ทีนี้ฟังแล้วหน่วยงานก็คิดว่าพร้อมกันทั้งหมดผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าสินค้าพม่าเยอะนะ เราน่าจะได้เปรียบในการค้าขายเราไม่ขาดดุลแน่นอนถ้าเราทำการค้าขายนะครับ ไม่ว่าทะเลเขาก็ยังสมบูรณ์กว่าเรา นะ ช้างม้าวัวควายว่าเราเลี้ยงไม่กี่ตัวของเขาควายฝูงก็ยังมีเหมือนสมัยเราสมัยก่อน 40-50 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นจังหวัดชุมพรผมเคยพูดแล้วว่าเราก็มีโรงฆ่าสัตว์อยู่แล้ว นี่อันดับแรกถ้าวัวตอนนี้วัวพม่าบางทีอาจจะเข้าแบบลับๆนะ เข้ามาก็บางทีเอาโรคอะไรบ้างก็ถ้าเปิดมันก็ได้เข้ามาถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีนะ เรื่องสินค้าเกษตรก็มีเยอะแยะ ยาง พม่าก็เต็มไปหมด ปาล์ม ก็ไม่แพ้ประเทศไทยหรอกนะไปดูได้เลยของอุลาต้าของพวกนี้ถางป่าปลูกกัน เยอะแยะหมดแล้วผมวิ่งดูมาแล้ว นะ แล้วก็เคยพาบริษัทของพม่ามาดูที่วิจิตรภัณฑ์แล้วนะ ของเขาโรงงานยังไม่ก้าวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมอยากให้พวกเราเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นว่าเราเต็มที่อยากให้เปิด แต่ไม่ได้เป็นแค่ประชุมอย่างเดียวนะ ผมกลัว นะกลัวได้ประชุมอย่างเดียว หลังจากนั้นก็เงียบกันอีก เพราะฉะนั้นในเมื่อทางใครที่มีเส้นสายในการประสานเราฝ่ายหน่วยงานก็หาเหตุหาผลเอาไปให้เขาได้รู้ว่าในการเปิดนั้นมีเหตุผลเหมาะสมและสมควรเปิดนั่นแหละถึงจะเปิดได้นะ ก็แน่นอนแหละ เปิดก็เป็นชั่วคราวนั่นแหละ ถามเจ้าหน้าที่ทหารดูพวกเราก็คงจะทราบดู ถาวรคงไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้ปักปันเขตแดน จังหวัด ประจวบผมก็ไปดูมาหลายครั้งนะไปศึกษาดูงานก็ดูไปดูส่วนตัวก็ดูนะมันยากมากแต่ดีแล้วได้เป็นเหมือนว่าพิเศษนะ เป็นด่านชั่วคราวพิเศษนะครับ ของเราเนี่ย ไม่ใช่ปีสองปีหรอกนะ ทำอย่างไรตอนนี้แผนในตำบลต้องมีให้ชัด นะแผนตำบลต้องชัด แล้วประสานทางทสจ.นี่แหละในการขออนุญาต เรื่องทำถนนต้องขอตั้งไว้เลย ไม่ใช่คนพร้อมเดี๋ยวที่ไม่พร้อมอีกนะ ไขว่คว้าก็จะปักขึ้นไปถึงชายแดนได้ไหมเจ้าหน้าที่ไปอยู่ไม่อยู่แน่นอนถ้าไม่มีนะถนนหนทางวันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเราไม่เตรียมสิ่งสาธารณูปโภคพวกนี้พร้อม เราไปคิดไกลไปนะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมพม่าล่ะเขามีความพร้อมหรือยัง นะ พม่าก็มีความพร้อมไงพม่ามันไม่ใช่เหมือนประเทศไทยมันมีรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลกลาง นึกสนุกมารัฐบาลกลางมาบอกไม่ยอมก็จบอีก ผมเห็นกำนันที่ไปทำถนนให้พม่าฝั่งด่านไอ้โน่นด่านสิงขอนน่ะ ทำไปทำมารถเขาหยุดหมด ไอ้แมคโคร5-6 ตัว10 ล้อหลายตัว ก็ยังไม่เหลือเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องทำให้ดีนะต้องศึกษาให้ดีแล้วของเราก็มีชนกลุ่มน้อยมาอยู่ด้วยนะ วันไหนนึกสนุกชนกลุ่มน้อย ไม่พอใจ นะ พม่าไม่พอใจมาปราบอีกแต่ก็เรื่องของเขาไม่เป็นไรนะ ทีนี้ สิ่งที่ชาวบ้านได้คืออะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่การค้าอย่างเดียวนะ เรื่องแรงงาน ตามดูพวกเราต้องการแรงงานกันทุกคนเดี๋ยวนี้พวกเราไม่ค่อยทำแล้วล่ะนะ ฉีดยาพวกนี้ต้องการพม่า ถ้าเปิดด่านได้อย่างน้อยพม่า ใน 2-3 หมู่บ้านแนวชายแดนนะมี2 3 2นะ ก็ได้เข้ามาทำงานและพวกนี้มันก็เชื่อมโยงกับคนงานบริษัทอยู่แล้ว นะ เขาก็อยากเข้ามาทำงานแต่เข้ามาไม่ได้ เพราะแกไม่ให้เข้า นะ ถ้าเปิดด่านหน้าทุเรียนนะ มาฉีดยามาทำงานในฝั่งไทยแล้วกลับมาเช้ากลับเย็นก็ยังได้นี่เป็นเรื่องที่ดีกับพี่น้องประชาชนนะในตำบลรับร่อนะครับตอนขอฝากไว้ว่าวันนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ขอให้เดินให้ถูกทางนะไม่ใช่ว่าคุยเวทีนี้แล้วก็จบ มันก็จบจริงๆนะ ใครมีแผนงานทำอะไรก็ต้องทำ ต้องประสานกันอยู่ตลอด ผมกลัวอย่างหนึ่งเวลามาประชุมก็คนหนึ่งเวลาประชุมที่อื่นก็คนหนึ่งข้อมูลก็อยู่ใครอยู่มัน ไม่ได้ซิกซอเลยข้อมูลไม่ได้บูรณาการ พอไม่บูรณาการมันไปไม่ถึงไหน เพราะฉะนั้นในทีมงานของเรานี่แหละส่วนราชการต้องตั้งใครเป็นผู้บูรณาการคนหนึ่งนะ แล้วจะได้เรื่องนี้ถึงรัฐบาลด้วยหลักการและเหตุผล นั่นแหละถึงจะ เดินหน้าได้ ถ้าเรามานั่งคุยกันข้อมูลใครข้อมูลมันผมว่า คอยไปนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ